Yeah.
ครับสวัสดีพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้นะครับ วันนี้คลิปชี้เป้าเรามีมิลล่า มานำเสนอให้กับ แฟนๆมิลล่าได้ ติดตามกันนะครับ หรือว่าใครสนใจก็ลองติดต่อไปนะครับคันนี้เป็น Daihatsu Mira ครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ครับเทอร์โบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ แอร์เย็นใช้ได้ครับ ความร้อนปกติช่วงล่างดี กระจกมองข้างไฟฟ้าครับระบบไฟฟ้ารอบคัน ภาษีเต็มนะครับคันนี้แม็กใหม่ยางใหม่เอกสารพร้อมโอนครับ สนใจรายละเอียดยังไงคันนี้ ผมจะติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับไม่ได้ให้เบอร์โทรไว้ ก็จะเป็น ลิงก์ ติดต่อทาง Facebook นะครับยังไงก็ลองส่งข้อความไป สอบถามหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ดูก่อนครับ อยากได้เบอร์โทรยังไงก็ลองข้อความไปนะเพราะว่าทางข้อความนี้เขาจะส่ง พวกคลิปพวก รูปภาพเพิ่มเติมได้นะถ้าเราสนใจนะครับ คันนี้รถอยู่ราชบุรีนะครับ รถอยู่ราชบุรี ค่าตัวผู้ขายตั้งไว้ที่ 108,000 บาทครับ ค่าตัวคันนี้ 108,000 บาทนะครับกับมิลล่าสีม่วงครับ เครื่องเทอร์โบนะครับคันนี้ นี่แม็กสวยๆกันเลย ใครชอบ อยากได้ไว้ ใช้สอยครับ ผู้หญิงขับนี่คล่องตัวนะครับอยู่ขับในเมืองขับ ซื้อกับข้าวนะฮะหรือว่าจะออกไว้ให้ลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ยัง ถือว่าถูกนะถ้าเทียบกับรถมอไซค์นะครับรถมอไซค์สมัยนี้ก็เป็นแสนนะ ใหญ่ๆอันนี้มีหลังคาด้วยครับแต่ ยังไงลองติดต่อสอบถามไป ทดสอบลองขับลองขี่ดูก่อนครับ เครื่องยนต์ลองสตาร์ทลอง วิ่งดูฮะว่าเป็นยังไง รับได้ไหมกับสภาพนี้นะครับต้องซ่อมบำรุงส่วนไหนเพิ่มเติมไหม นะ ลองดูครับรถมือสอง เราเจอก็มาชี้เป้ากันนะครับเผื่อใครกำลังหาอยู่ ก็ วันนี้คงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ